สิพามาเบิ่งดอกแขม นี่ดอกแขม เขาเจ้าเอาไว้ใช้เฮ็ดไม้กวาด ไทบ้านเขาเจ้าเอามาแต่ป่าอยู่เทิงภู เขาเจ้าบอกว่ามันเกิดอยู่เทิงภูว่าซั้น จักแม่นบ่แม่น <laughs> เพิ่นพากันไปเอามาตั้งหลายหนึ่งแม่ออกกับพ่อออกเพิ่น ดอกแขม ปาก งานหลวงปู่เที่ยง วัดป่าถ้ำผาโขงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เออ ดอกแขม ผู้ใดว่างๆเด้อมาเฮ็ดนำกัน มาเฮ็ดไม้กวาดนำกัน พู้นน่ะ
ตัดเอายอดไปแกง
ไปแกงแม่พี่ซัวบ่พี่ว่า
จะเครียดถอนน้องเอ้ยจะเครียดถอน
มาพาจะว่าจะปี
นี่เบิ่ง
มันกิน
แต่ว่าสาธุไปกินในอิ่มให้
เบิ่ง
อืม
เต็มซะเด้อ
มันกินอิ่มอิ่มมันเต็มสาม
พี่ว่าสิถามน้องอยู่เอาว่าคือปลูกแล้วสิคือมีความสาเหตุกันนะแต่ว่าสิ
สามารถบ่เนาะผู้สว่าสิมาตีดินให้กันแล้วมาสร้างนั่นไปเศร้าใส่บริการอยู่แพงก็มูอีกซ้ำ
อืม มันเอาหกร้อยคันพอปลูกมันสิบ่พันสองสองพันสองสองพันสองคุณบ่น้องว่า
เออ จังว่ามันคือบ่
เอ้าโมแมนพันสอง
อัน
มันหกเนาะ
เฮ็ดสูงแท้
ฮะ
เอาออกจากสองแถวตั้งเอาสูงบ่
มักสูง
มักสูง เออมักสูง
นั่นมันสิเป็น
เนื้อสินแม่ก็ซอยแย้มๆอยู่
แปลง
เรียกว่าเว้ยอันนี้มันจะขาดซอดกันที
เจ้ากับปานข่อย
ขั้นตอนที่สองแม่นบ่จ้า แม่นบ่แม่ลม
หืม
ขั้นตอนที่สองนี่เอาอิหยังมันออก
เอาอันเอาสิว่า
เอาดอกมันบ่
เอาดอกเอาอันอีหยังมันนี่เกสรมันบ่
เอิ้นว่าดอกมันบ่ เกสรมันบ่
แม่ก็คือเอิ้นบ่เป็นแม่ก็บ่มันสร้างอันนั้น
<laughs> เอาเกสรมันออกเนาะ
จ้า
อืม
บ่ได้ไปเห็นเพิ่นหยิบจักเที่ยนะ
ยองเอาเกสรมันออกก่อน
ไม่เฮ็ดบ่เป็นเด้ไม่เฮ็ดบ่ถูกที่เขาเจ้าหยิบถูกมันอยู่ไสมันมีบ่อันที่เพิ่นเอามาทานเพิ่นซื้อมาเพิ่นหยิบถูก
มันอยู่ใส่บ่อันใหญ่ๆมันน่ะ
เพิ่นเอาเฮ็ดขึ้นข้างใดลงข้างใดเพิ่นสิเฮ็ดลายอ้อนอ้อมอ้อยสลับกันดีๆเด้
อันคัดทักอันมันหยิบนี่
นี่นี่เฮาเฮ็ดสำหรับว่า
อืม
เฮาเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดได้ใส่ของเฮาน่ะนะ
นี่อันนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดออก อันที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดออกเป็นแบบนี้ มันจะมีเกสรติด ตัวนี้เฮ็ดออกแล้ว จะเป็นแบบนี้ วิธีเอาออก
ให้วิธีทำพอ
ของของสร้างตัวจ้ะ
ไม่ได้ว่าเพิ่นบ่ทันได้ตั้งราคานะ
ทางไม้เฮาไปก่อนนะเขาคุยน่ะ ใส่เฮากับ
อืม ใส่ทุกมื้อ
มีตังแพง บ่ได้ขอเพิ่นเด้นั่น
อืม
อนุญาตให้ในเด้อลวดนั่น
เอาโลดบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกเอาโลด
พุ่นแม่ไปเอามาแต่พุ่น ว่าเฮ็ดอยู่วัดเลยบ่ได้บอกหลวงพ่อ
ตะปูตะปูมีบ่ตะปู
ตะปู
ตะปูของพ่อใหญ่เพ่งเอามาติด
อันส้มมันอันมุนๆกองอยู่หั่น
ตะปูมีอยู่พู้นน่ะไม้กวาดเราอยู่ทางพู้นแหม
ฮะอยู่วังไหนน้อง
เออของพ่อใหญ่เพ่ง
ไม้กวาดก้านบักพร้าวจ้า
เอามาให้แหน่อันมุนๆอันบ่ทันได้ตัด
เที่ยมันตัดออกจากอันนั้น
บ่ได้ตัด
อยู่กองหั่น
เอออันนี้จังสิบ่ได้ตัดอีกค่ะมันมีก็เอามา เขาหัดไว้แล้วบัดนี้เขาก็มา ตัด ของเขามันอะละทอนนี่อันนี้มันน้อยๆ
อันนี้เฮ็ดเป็นกำพอดีติ
อืมนี่เดี๋ยวแม่ อยากเกินเดี๋ยวเอามันออก มันบ่ทันได้มีด้ามมันเนี่ยนี่แม่ถือกันมาแต่ทง
อืม แม่ถมบ่ได้หัดก่อนบ่แล้วจั่งตัด
หือ บ่ แม่บ่เฮ็ดแบบเขา
อืม
อันนี้แบบของฉันต่างหากเด้อนี่
<laughs>
สูตรใครก็สูตรมัน อันนั้นก็เฮ็ดมานำกันอันนี้ก็เฮ็ดมานำกันสินะ แม่คิดว่า เพิ่นบอกว่าเออเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็มาอันเฮ็ดเอาดอกมันออกหญ้าดอกหญ้าออกซอยกัน
เฮ็ดซอยกันว่าติ
อืม
บ่แล้ว ว่า เด้อแม่ยายพรก็บ่มีสัจจะเด้อแม่ยายพร
เออข้อยโอ้ย
เมียแล้วแล้วเลยเด้นี่
ที่บ่เห็นเพิ่นมีสัจจะจักเที่ย
เมียก็เด้อจังสิมาใหม่ว่า ออกบ่ดีว่าแต่เก่าถูโปโปนี่บ่ถูแม่
หูโปโปหั่นดอก เอาละลายด้วยล่ะอ่อนพอออก
ของเขาก็เฮ็ดคืออันเฮานี่ล่ะ อันถามกูว่าหันก็ได้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่นั่นคือ บ่ได้เอาอันนั้นมา
พระเอกนี่ดูก่อนไหม
โอ้ยพระเอกเป็นจังซั่นล่ะพระเอกสิขาห่างอีกอยู่หั่น
เป็นพระเอก
อืม
เป็นแต่พระเอกเป็นนางเอกนะแม่
อืม
ไม่สำบาย
มันฟัง
ย่านตัวโกงบอก
ใหญ่บ่ได้เอาน้องบ่มื้อนี้
มื้อนี้มัน
ยาวๆว่าซั่น
จะบ่ยาวตัว
พระเอกเป็นไงบ้าง
เอ้า
ตัวหนูเหมือนพระเอกไหม
อืม มันคือบ่อยู่มันล้มมันล้มโปบ่
แม่อารมณ์ถามหน่อยตัวหนูเหมือนพระเอกไหม
ล้มโปมันบ่
นะคะ
อืม
พระเอกพันหนูเหรอ เขาใส่ปลอกขาเลยพระเอก
พระเอกหนูเห็นแต่ใส่ปลอกอะไรก็ไม่รู้ปอกสีเทาๆสีเขียว
อืม
หนูเลยอยากจะเป็น
โอ้
เลยมาถาม
มันใส่ อันนี้มันใส่ได้อีกตั้งหลายปีค่ะมันบ่แตกนะ
หนูเลยมาหากล่องทำ หนูคิดเอง
จ้า
มันบ่แตกมันใส่ได้อีกตั้งหลายปี
คิดเอง อยากจะทำให้อะไร
สีแดงสีขาวสีขาวสีแดง
อืม
พระเอก
เอาได้หลายปานนั้นบ่
อืมว่าพันหนึ่งของยายนี่พันหนึ่ง
พันเดียวก็ได้เป็นสามร้อยสี่ร้อยอยู่บ่
พันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็บ่ฮู้แต่ว่ายายนี่ของเงินล้านกับของอันนี้ว่าซั่นกับพี่ก็บ่ฮู้
ทั้งเงินล้านทั้งปุ๋ยล่ะ
อืม
ของปุ๋ยได้ร้อยหนึง
แต่ว่าปุ๋ยของพี่มันได้ร้อยหนึ่งห้าบาทโอ้อันสองอันร้อยห้าสิบบาท ได้ห้าสิบบาท
ร้อยนึงอ่ะ
เท่าปีกายห้าร้อย ห้าร้อยได้ห้าสิบบาท
มากกว่าเราเป็น
ปีกายบัดนี้ถือได้ว่าปีกายบ่ได้เอาอันเท่าปีกายละพะนะมันได้ห้าสิบบาทปีกายก็ห้าสิบบาทปีนี้ก็ห้าสิบบาทได้ได้ร้อยหนึ่งพะนะ
เงินปุ๋ยพันหนึ่ง เงินล้านห้าร้อยโอ้เออแม่นเงินล้านห้าร้อยเงินปุ๋ยพันหนึ่ง
อืม แค่นี้ล้านของยายนี่แปดร้อยของเขายี่ดมจักร้อยสามร้อยบางสิบตัวจักร้อย
อาบีบี
บัดนี้แต่ว่าอันของพี่น่ะมันหุ่นห้าร้อย มันได้อันทุกปีน่ะมันได้อันร้อยหนึ่งดอกมันน่ะนั่นบ่ อันปันผลน่ะมันได้ร้อยหนึ่งปีนี้มันเลยได้อันสองปีเลยได้ร้อยหนึ่งมันได้ปีละห้าสิบบาท ขายเฮาบ่ได้
โอ้ย
อืม
บ่ถึงกับลดกันหลายดอกเนาะเบิ่งให้แหน่ บ่บ่ถึงกับลดกันหลายดอกเนาะ
โอเคอยู่ จ้ะ
พระเอก ไม่ใช่พระเอก
บ่หนาปานใด
ดูเหมือนคนธรรมดามากกว่า
เปลี่ยนนั่น
สิว่าแม่
มันเลยเศร้า
ยาคุ้มมันก็เริ่มมันก็เริ่มเศร้ากินเลยอันที่กินดู
อืม
เป็นมันก็เป็นปกติ
อืม เสร็จแล้ว
จ้ะเสร็จ
ฉีดยาคุ้มมันก็กิน
ทำว่าเปลี่ยนมันกินยาคุ้มก็สิได้มันก็บ่เป็นนะแต่สีมันเขาก็สิเป็นมันเป็นจักเดือน
เก็บได้
สอง
ฮะ
สองเดือนนี่ว่าสั้นที่เป็น
แต่แต่เป็นอาการ
อืมเป็นว่าสองเดือนนี่ว่าสั้น
อืม
มันสิเป็นอยู่ตั้งแต่แต่มันบ่ทันได้พาซีดออกมันสิเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
มันไปพาซีดแล้วมัน
มันเลยเศร้าบัดนี้มันเลยมาเป็น
มันเริ่ม อืม
อืมอืมอืม
ไฟแช็กลน
หาได้ไหมคะเออมันหนาอยู่ข้างเดียว มันหนาอยู่ข้างเดียว สร้างขอให้ได้เฮ็ดมันถูกใจเจ้าของ
ชื่อใช้ชื่อ
อืม
บอกไข่ตัวมันบ่เป็นร้อนไข่อยู่เฮียเฮาแต่ว่าของของใหญ่เพิ่นไปไข่อยู่เทิงเหล้าเฮาพุ่นน่ะ
แต่ไข่บ่ไข่
อยู่เทิงสั้นอันอยู่เทิงถังเหล้าเกยเหล้าเคี้ย
ข้างนึงน่ะคิดว่า รูปลงบ่ได้กินน่ะ
ขวดหลาย
ที่มันจออันนี้เรามันก็ตกลงมาแต่มันหนูจอของมันไก่จอ
ใกล้กับเต้นตอดเด้อค่ะมันเหลียวเห็นปอกแปกปอกแปก
บัวมันขึ้นค้างขึ้นอันนั่นน่ะ
เจาะ
ง่อยอันมันมีหมูง่อยอยู่แต่ว่ามันจอได้อยู่
ได้
เอาไม่ไปตีอัดไปเลยดิ
อยู่หันก็ได้
จออยู่หั่นล่ะ
อยู่หันเอาอันที่ดินก็เอายัดที่ทีแต่ทีก็เอาขี้งัว
ตอกทั้งสองด้านเลยบ่จ้ะแม่
ตอกสองด้าน
อืม เป็นการล็อกไว้เนาะ
ไม่เป็น
อ้วนน่ะมันบ่จอดเขาจอดอันนั้นน่ะ
อืม
มาไปกระจกเติมน้ำเวลา
น้องเป้ย นี่ เสร็จแล้วค่ะ ไม้กวาด ไม้กวาดอะไรน้องเป้ย
ไม้กวาดดอกหญ้าเอามาลูก
ไม้กวาดดอกหญ้า
มันคือดอกหญ้าเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม้กวาดดอกแถมค่ะค่ะมันคือดอกหญ้า
มันคือดอกหญ้าเมื่อกี้จ้า
ไม้กวาดดอกหญ้า
เอ๊ะ